สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็อยู่ที่
ถนนเลี่ยงเมืองนนท์นะคะ
กำลังไปหาของอะไรกินนะเพื่อนๆ
เที่ยงแล้วด้วยนะคะจะไปหาอะไรกินที่เขาว่าเป็นของดีเมืองนนท์นั่นเอง
อืม ได้ข่าวว่าเป็นร้านชื่อดังเลยใช่ไหม
ใช่แล้วร้านนี้ทุกคนเขาเปิดมา
เออ
ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
ฮะยี่สิบปีแล้วเหรอยังไงก็เดี๋ยวเราจะไปทานร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ครับนั่นก็คือร้านครัวถั่วและนั่นเองครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และแล้วนะคะเราก็เดินทางมาถึงที่ร้านครัวถั่วแระแล้วค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ไปครับไป เดี๋ยวพา survey นะ นี่มาที่ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
นี่ลวกก๋วยเตี๋ยว
พอมีก๋วยเตี๋ยวนะเพื่อนๆ
เราก็ต้องมีข้าวค่ะเห็นว่าหมูกรอบเนี่ยกรอบมากกรอบจนสะเทือนไปถึงแกนสมองเลยเพื่อนๆ
อืม <laughs> พอมีข้าวแล้วมีก๋วยเตี๋ยวแล้วมีน้ำไหม
มีน้ำนะคะเขามีหลายอย่างมากเลยมีทั้งน้ำชง
อืม
น้ำอัดลมน้ำเปล่าเครื่องดื่มชากาแฟมีครบเลยค่ะ
แล้วตอนนี้นะครับเราก็เห็นบรรยากาศภายในร้านแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปสั่งกันไหม
ใช่เพราะว่าตอนนี้เริ่มหิวแล้วค่ะ ทั้งรูปรสกลิ่นสีมันช่างยั่วยวนใจเหลือเกิน เดี๋ยวเราไปสั่งที่โต๊ะกันเลยค่ะ
ไปครับไป แต่ตอนนี้นะครับเราก็ได้ถึง
ถึงโต๊ะแล้วค่ะ เดี๋ยวเรียกพี่เขาสั่งอาหารเลย สั่งอาหารด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
นะฮะ
เมนูปัจจุบันมีอะไรบ้างนะคะ
เจียวหมูต้มยำครับข้าวหมูแดงหมูกรอบลูกชิ้นปิ้งทอดมันครับผมปอเปี๊ยะสด
หนูไปดูในเพจของทางครัวถั่วแระเขาบอกว่ามันมีเมนู special ก็คือบะหมี่หมูกรอบอยากลองมากเลยค่ะบะหมี่หมูกรอบต้มยำหนึ่งชามค่ะ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบก็ได้ครับ
มีข้าวยำหมูกรอบค่ะ
ข้าวยำหมูกรอบข้าวยำคอหมูย่างข้าวคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว
อ่าเอามาอย่างละหนึ่งเลยทีนี้
โอเคจัดมาคือขอเต็มสูบเลยแล้วกัน
ได้ครับผม
ได้ เครื่องดื่มมีอะไรบ้างเอ่ย
ชาเขียวชามะนาวโกโก้กาแฟชาดำชาเย็นโอเลี้ยงลำไยกระเจี๊ยบเก๊กฮวยมะตูม
เอาน้ำเปล่าขวดหนึ่งค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว ไอ้คำพูดเยอะทำไมเนี่ย
อยากรู้เฉยๆว่ามันมีเมนูอะไรบ้าง
อ่า
ใช่
กาแฟกับชาเขียว
ใช่หนูอยากกินชาเขียวพอดีอืมขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
เขาบอกว่าร้านเนี้ย
อืม
เร็วมาก ไวมาก อร่อยที่สุดในโลกก๋วยเตี๋ยวก็คือสูตรลับเฉพาะครัวถั่วแระไม่ต้องปรุงเลยค่ะ
มาแล้วเพื่อนๆโหไวมาก
เดี๋ยวเราเริ่มจากที่ก๋วยเตี๋ยวเลย
ก๋วยเตี๋ยวกันไหม เออก๋วยเตี๋ยวนะครับเออ
บะหมี่หมูกรอบ
นี่นะครับหน้าตาน่าทานมากนะครับ
โอ้ทุกคนดูหมูกรอบดิ
โอ้ยเด้งดึงเด้งดึงเลยอ่ะแล้วก็ขอบแบบกรอบๆกรุบๆนะ
คนดูดิ
เออ นะครับใส่หมูกรอบนะครับ เป็นไงกรอบกรับกรุบกรับไหม
ฟันแตกไปแล้วค่ะ
เอาละ หนึ่งสองไปครับเข้าปากว้าม หมูแดงหมูกรอบนะฮะเออ ร้านนี้เขาบอกว่าไม่เลี่ยนนะครับเพราะว่าจะมีเครื่องเคียงเยอะมาก
ถ้าไม่สะดวกมาที่ร้านสามารถสั่งผ่าน Delivery ได้นะคะ มี ไลน์แมนส่งด้วยนะ ส่วนที่ตั้งนะคะจะอยู่ที่สนามบินน้ำนะคะ ถนนเลี่ยงเมืองนนท์เส้นเดียวกับตลาดนกฮูกค่ะ ที่จอดรถก็สามารถจอดหน้าร้านได้เลย หรือว่าจะมาเป็น ไลน์แมนเป็น Grab Car ก็ได้นะคะ รถประจำทางก็จะมีเป็นรถเมล์สายหนึ่งเก้าหนึ่งนั่นเองค่ะ
นะครับถ้าเกิดอยากไปดูในคลิปหน้าหรือคลิปใหม่ๆนะครับยังไงก็ติดตามในคลิปถัดไปได้เลยละกันทางเพจ PajaroHouse นะครับ
รอติดตาม อี พี หน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ